อ้าวเปิดทางขึ้นบ่อใหม่ครับพี่น้อง เที่ยวแรกประเดิมด้วยปอยดำซิ่งครับปอยดำซิ่งครับโอ้ดูนืดแล้วครับนืดแล้ว ตอนนี้นืดแล้ว น่าจะไม่ไหวครับ รถไถรถไถ มันลื่นมันลื่นตรงเนี้ย เอายังไงดีครับผม ตรงนี้น่วม อ่าย้ำทางย้ำทาง โอ้น่วมจน ตอนนี้น่วมแรง สมองเลย ตอนนี้น่วม เจาะออกแล้วก็เอาดินข้างล่างมาใส่ นี่มันจะอยู่ตรงนี้ น่วมซ้ายขวาเลย
เห็นกล้องไม่ได้อะ
เลิฟ เลิฟสวัสดีครับผมช่องโรตี้เช่นเดิม
เห็นกล้องไม่ได้อะเห็นกล้องไม่ได้อะ
เดี๋ยวจะเจาะตรงนี้ออกครับเจาะตรงนี้ออก ดินมันยังน่วมอยู่ สระเริ่มลึกครับทางก็เริ่มชันครับ โอ้ยโอ้ยโอ้ โอ้ยย้อนเสงเอานี่ครับระวัง รอทำทางขึ้นบ่อครับ ทีมงานนั่งความครับ เอานี่ดูทีมงาน ทีมงานเจ๊ดาวครับนี่ดูหน้าตาคนขับรถครับนี่แต่ละคนนี่เอา มีแต่โลๆครับ รวยจ่าเรื่องครับ ทีมงานนี่บอกแกล้งน้ำไม่อาบเขาว่าเหมือนไหน <laughs> นี่พี่มุ้ยครับพี่มุ้ยนะ นี่ครับพี่มุ้ยคันเหลืองแล้วก็จ่าเรืองครับ แล้วก็ยอด อันนี้ยอดชายพี่ต้อมต้อมสายหลอนครับนี่ครับ ทีมงานเจ๊ดาวครับสมาชิกเราครับผม แล้วก็ขุด ขุดดินออกตรงนี้มันเป็นมันเปียกครับมันเปียก ต้องลอกดินออกแล้วก็ น่าจะเอาดินแห้งมาใส่ โอ้ นั่งกินขนมนี่สบายเลยครับจานี่ ตอน นี้ก็นั่งกิน กล้วยทอดมันทอด ตอนเย็นมาก็ ถอนครับ <laughs> ใส่ล้นในกระเช้าล่ะ ยังไม่ได้ถ่ายรีวิวกระเช้าตัวใหม่ตัวที่สองเลยเอาไปไว้ไหน เอาใส่ไปมันยังไงหรอกถอดของคุณแล้วต้องมีกระเช้าอ่ะ
เดี๋ยวใส่เย็นนี้แหละ
อ๋อเดี๋ยวจะไปใส่เย็นนี้ครับ นี่ครับรถยุคประยุทธ์ครับรถยุคประยุทธ์รถยุคไอตัว นี่ครับมันเหลือแค่นี้แหละยุคประยุทธ์นี่
ใจอะไรอ่ะถอดขายทิ้งหมดแล้ว
ถอดขายหมดแล้ว อู้ยับเลย นี่ครับวิ่งดินก็จะไม่เหลืออะไรแล้วครับดูรถครับ ขนาดหัวยังโลนขนาดนี้ครับ ไม่เหลืออะไรแล้วบางฝุ่นหน้าก็หาย โชคหน้าก็ขาด ท่านประยุทธ์โปรดเห็นใจครับ ดูแลระดับรากหญ้าเราด้วยเด้อ ขำๆเลยพี่น้องเอ้ยอย่าจริงจังครับ เราพูดสนุกสนานครับผม ไม่ได้หาเรื่องใครครับ แค่แบบว่า พูดหยอกๆครับ ไม่ได้หมายถึงใครครับผมนะครับแค่สนุกสนานเฉยๆนะครับ เสียต้อมก็มาแล้วพี่น้องมาใกล้ๆกันแล้ว ยังไม่ทันได้รีวิวรถตั้มสายร้อนเลย โอเคคลิปนี้บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ